สวัสดีครับผมน้าหนุ่มทีโอฟ็อกนะครับ วันนี้ก็ออกตกปลาข้างทางกันอีกแล้ว เหยื่อที่ใช้วันนี้จะเป็น TOZ สีชมพู ก็ตกเลาะข้างทางไปเรื่อยครับเดี๋ยวมาติดตามชมผลงานวันนี้ว่าจะมีตัวไหม แค่ไม่แห้วกลับบ้านก็พอแล้วครับเพราะฝนจะมาแล้วโอเคครับ มาติดตามชมครับ บาย มันมาแล้ว ไม่ใช่ปลานะฝน มันมาแล้ว ไม่ใช่ปลานะฝน ลำบากตรงตีสวนลมนี่แหละ ไอ้ฝนอะไรไม่กลัวอะไร ลำบากตรงตีสวนลมนี่แหละ กัดแล้วอีกัดไม่โดน เชี่ย โอ้โหสัตว์กระโดดกัดนะ อะไรวะ กัดไม่โดนเฉย หายเลย กัดไม่โดนหายเลยเหรอ มันมาแล้วออกมาไม่ถึง10 นาที มันไล่กูแล้ว ตัวนี้ก็กัด TOZ สีเขียวนะครับ ซึ่งออกมาก็ได้ละ1ตัว TOZ ผลงานเหยื่อตัวใหม่ค่าย ทีโอฟร๊อก สวยงามทีเดียว นี่ก็เป็นตัวที่2นะครับตรงนี้ หมาย ตีไม้แรกกัดเลย ไม่แล้วขากล้องมาตั้งกล้องไม่ได้ โอ้โหกินมิดเลยครับตัวนี้ TOZ เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือปลา <laughs> นี่ครับ โอ้ย นี่ TOZ โอเคครับ ผลงานตัวที่2ของ TOZ เป็นผลงานของ TOZ นะตัวที่3นะตัวนี้ TOZ สับ TT ต้อง TOZ ผลงานตัวที่3แล้วครับ และแล้วตัวที่4ก็ตามมาตัวที่4ของ TOZ เนี่ย ตัวที่4ของ TOZ ครับตามมาแล้ว สายต้องเปลี่ยนตรงหน้าต้องตัดออกหน่อย เพราะมันเป็นขุยโอเคครับฝากผลงานด้วยครับ TOZ จะได้ขาดตั้งกล้องไม่ได้เอามา ตัวนี้แต้มที่6 TOZ ตัวนี้เดี๋ยวปล่อยครับตัวนี้มันเล็ก พูดถึงมันเล็กก็เล็กอะตัวใหญ่กว่านิ้วโป้งหน่อยมั้ง กัด TOZ เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวปล่อยไปครับมันตัวเล็กเกินเดี๋ยวให้มันโตก่อนเดี๋ยวโตก่อนเราค่อยมากัดนะ โอเค เดี๋ยวดิจะปล่อยอยู่เนี่ย การปล่อยปลาต้องโยนนะครับมันจะได้มีฟองอากาศ โอเคบ๊ายบาย